สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมในคลิปนี้ของเรา วันนี้นะคะเราจะมาทำการรีวิวมังงะโฮริมิยะเล่มจบกันนะคะ ก็คือเล่ม 16 นั่นเอง เป็นแบบปกพิเศษแล้วก็รวมกับของแถมสุดพิเศษด้วยเนาะแล้วก็อันนี้จะเป็นของแถมที่จะได้เฉพาะคนที่พีในช่วงน่าจะก่อนวันที่ 4 ธันวานะ หรือว่าก่อนโปสการ์ดที่จะหมดนั่นแหละ ก็คือเรื่องนี้เนี่ยเราได้พีมาตั้งแต่ในช่วงแรกๆเลย เพราะว่าเราชอบเรื่องนี้อะทุกคนเราก็เลยแบบว่ากลัวมันหมด ถ้าเราหมดเราจะมาเสียใจทีหลังไม่ได้ เราจะต้องรีบพี ฉะนั้นเราก็รีบพีเลย ประกาศปุ๊บก็กดสั่งปั๊บ แล้วก็ได้มาในวันที่ 15 ธันวานะ ก็คือวันต่อมาหลังจากที่เขาจัดส่งนั่นแหละ ในตัวของเล่มจบนี้นะคะ ก็จะประกอบไปด้วย มังงะโฮริมิยะเล่ม 16 ปกพิเศษ แล้วก็จะมี Memorial Book นะคะที่เป็นเหมือนรวมภาพงานวาดของอาจารย์คนที่วาดเรื่องนี้นะ ไม่แน่ใจว่าคนไหนนะคะ ระหว่างคุณฮีโร่กับไดสุเกะเนาะ ก็เดี๋ยวต้องอ่านตรงหน้าปกเรื่องเอา คือเราไม่มีมังงะโฮริมิยะเล่ม 1-15 เลยนะ เพราะว่าเราอาศัยดูอนิเมะเอาอะเราก็เลยยังไม่ได้ซื้อมาเก็บด้วย ถึงมันจะลดราคาแบบสุดคุ้มก็ยังไม่ได้ซื้อนะ มัน ยังไม่มีเงินถึงขั้นแบบ1,000 บาท แล้วก็ลงทุนกับแบบตุ้มเดียวอย่างนั้นนะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวเซตแบบว่า240 บาท อันนี้ก็จะเป็นของแถมสุด Exclusive นะฮะ ก็คือโปสการ์ดสวยมากทุกคน ถึงมันจะเนื้อกระดาษไม่ค่อยแข็งแรงนะ แต่ว่าเรารู้สึกว่ารูปนี้มันสวยมาก เพราะว่ามันเป็นรูปของคุณโฮริกับมิยามุระที่แบบว่าจบการศึกษาแล้วอะไรเงี้ย แบบลายเส้นอาจารย์สวยมากอะทุกคน คือสวยมาก ลงสีแบบดีงามมาก ด้านหลังมันก็จะไม่มีอะไรนะคะ ดีงามมาก ดีงามมากจริงๆทุกคน โอเค เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยเนาะสำหรับตัวของปกพิเศษ ค่อยๆแกะดีกว่า เดี๋ยว มุมหนังสือจะ เละตุ้มเป๊ะเอา โยนไว้ข้างๆแป๊บ นี่จะเป็นในตัวของปกพิเศษ แล้วก็ Memorial Book คือแบบขนาดความหนาก็คือใกล้ๆเคียงกันเลยนะ Memorial Book ก็คือครึ่งหนึ่งของเล่ม 16 นั่นแหละ โอเค เดี๋ยวเรามาดูของตัวเล่ม 16 ก่อน อันนี้ก็จะเป็นปกพิเศษนะคะทุกคนของเล่ม 16 เนาะ จะเป็นแบบว่ามิยามุระในชุดไปเวทมั้งกับเคียวโกะหรือว่าโฮริซังในชุดแบบว่าชุดทำอาหารทำครัว น่ารักมาก คือเราอยากเก็บมากนะเรื่องนี้เล่ม 1-15 เพราะว่าเราก็อยากได้รับอรรถรสเต็มที่กับเรื่องนี้ ขนาดในอนิเมะมันทำได้แบบว่าเราสำหรับเราก็คือดีนะ คือดีในระดับหนึ่งเลย ถึงบางส่วนเราจะรู้สึกว่ามันอาจจะแบบ งงๆแบบว่าอยู่ๆก็ตัดมาฉากนี้อะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็ความสัมพันธ์ของตัวละครหลายๆคนเนี่ยมันมีบทน้อยซะเหลือเกินนะ อย่างคู่ของซากุระกับยานางิเนี่ยคือ คือน้อยซะแบบน้อยจนไม่รู้ว่าเขาคู่กันจริงๆหรออะไรเงี้ย คือเราก็ไม่รู้ว่าเขาคู่กันไหมแต่ว่าคือหน้าปกเล่มหนึ่งอะในเล่มที่12มั้งหรือ13นี่แหละ คือมันจะเป็นหน้าปกของสองคนในที่เขายืนข้างๆกันใช่ไหมเราว่ามันไม่น่า spoil นะเพราะว่า ใครๆที่แบบตามเรื่องนี้ก็น่าจะรู้ว่า คนที่ขึ้นปกคู่กันเขาก็น่าจะได้คู่กันอยู่แล้วปะ นี่จะเป็นด้านในเล่ม16เราแบบอาจจะเปิดเนื้อหาดูคร่าวๆนะ คนนี้คุณไดซุเกะเป็นคนวาดภาพ ลายเส้นอาจารย์ไดซุเกะคือสุดสวยมาก แล้วก็ของอาจารย์ฮีโร่ก็บอกว่าขอบพระคุณเช่นกันนะคะ ที่ ท่านทุกท่านเนี่ยคือช่วยเชียร์มาจบจนตอนสุดท้ายเลย ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณที่ช่วยขยายโลกของโฮริกับมิยามุระให้กว้างออกไปด้วยครับ นี่เป็นคำเปรยของคนวาดกับคนเขียนเนาะในตอนจบ ซึ่งเราก็เพิ่งรู้นะว่ามันไม่มีปกธรรมดาให้เราด้วยอะ่ะ เราคิดว่ามันจะมีปกธรรมดาให้เราทุกคน เราพีไปแบบงงๆเลยเพราะว่ารีบจัดนะ ไม่มี <laughs> ปกธรรมดาก็ต้องไปซื้อแบบปกธรรมดาแยกมาถ้าใครอยากจะได้ปกธรรมดามาแล้วแต่เราก็ไม่ซื้อแยกหรอกนะ อันนี้เป็นงานพิมพ์ก็ถือว่าโอเคอยู่ กระดาษก็จะเป็นกระดาษเหมือนกับจุจุสึไคเซนกับเยบะฉบับพิมพ์ใหม่เนาะ นี่เป็นในช่วงของจบการศึกษาเนาะในช่วงท้ายของเรื่อง เอ้ย นี่เป็นฉากจบนะคะฉากจบของอนิเมะเนาะตัดจบที่ตรงนี้เลย คือจบได้แบบว่ายังแบบว่ายังอยากให้มีอีกอะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าเรื่องราวหลังจากนี้เนาะ เห็นว่าเป็นเรื่องราวของน้องโชตะป่ะ เอ้ยโซตะที่แบบว่าเป็นน้องของคุณโฮริเนาะ เดี๋ยวเราค่อยอ่านนะ เราจะได้ไม่ spoil ทุกคน คือแบบ คำโปรยในตอนท้ายของเรื่องเนี้ย เรารู้สึกว่ามันใจหายมากอะมันแบบมันจะจบแล้ว อันนี้จะเป็นคำโปรยสุดท้ายของ มิยามุระที่แบบได้พูดถึงคุณโฮริอะไรอย่างเงี้ย เรารู้สึกว่าเราน้ำตาไหลเลยว่า ยังไงล่ะตอนจบ ปิดก่อนปิดก่อน คือตอนจบของเรื่องนี้เรารู้สึกว่าใน part ของที่มิยามุระเขาได้ย้อนไปมองตัวเองในอดีตเนาะที่แบบว่าตัวเองยังไม่ได้มีเพื่อน ยังไม่ได้มีสังคมขนาดนั้น ยังไม่ได้มาเจอกับคุณโฮริย้อนไปแล้วแบบว่า มันรู้สึกมันก็เป็นวันธรรมดาธรรมดาเศร้าหมองนิดหน่อยอะไรเงี้ยแบบว่าดูไม่ค่อยมีชีวิตชีวาเลย จะเป็นยังไงนะถ้าเขาไม่ได้เจอกับคุณโฮริมันจะเป็นยังไง ถ้าเพื่อนทุกคนไม่ได้มารู้จักกันมันจะเป็นยังไง แล้วก็รู้สึกอินไปกับมิยามุระว่าแบบว่ารู้สึกโชคดีจังที่ได้เจอกับคุณโฮริอะไรเงี้ยแล้วก็คำโปรยในตอนสุดท้ายที่มิยามุระได้ขอบคุณคุณโฮริแบบ เต็มที่หนักมากคือเราก็เข้าใจเลยว่าถ้าเราเป็นมิยามุระแล้วเราได้เจอกับคุณโฮริที่แบบเป็นคนที่เหมือนมาเปิดโลกให้กับเราทำให้เราได้รู้จักคนอื่นทำให้เราได้มีเพื่อนหลายๆคนมีสังคมแบบจากคนที่ไม่เคยรู้จักหรือว่าไม่ชอบหน้ากันก็กลับมาเป็นเพื่อนกันได้ อย่างเพื่อนสมัยเก่าของมิยามุระที่แบบว่าเขาคอยแบบว่าบูลลี่มิยามุระเนาะหลังจากที่เพื่อนคนนั้นอ่ะก็เหมือนเห็นมิยามุระที่แบบในมุมที่เปลี่ยนไป อ่ะเขาก็อยากจะทำความรู้จักกับมิยามุระมากขึ้นอะไรเงี้ย มันก็เลยรู้สึกว่ามันไม่แปลกเลยที่แบบว่ามิยามุระเขาจะคลั่งรักคุณโฮริขนาดเนี้ยคือถ้าเราเป็นมิยามุระเราก็คงแบบรักคุณโฮริแบบว่ามากๆเพราะว่า คุณโฮริ เขาแสนดี มีทั้งมุมน่ารักมีทั้งมุมแนวแบบว่าอ่อนแอไม่ได้จะด่าเขาอ่อนแอนะแต่ว่า มีมุมแบบอ่อนไหวมีมุมอ่อนไหวให้ได้ดูบ้าง อะไรอย่างเงี้ยมันรู้สึกว่ามีเสน่ห์เหลือเกิน ชอบมากเลยอะชอบจริงๆกับเรื่องนี้ในตอนท้ายที่แบบคือพูดกี่ทีก็รู้สึกว่าอินกับการที่คุณโฮริกับมิยามุระเขาได้เป็นแฟนกันอะแบบอินบวกกับ คือแรกๆเราก็เหม็นแหละมีใครไม่เหม็นมั่งถามจริงที่แบบว่าสองคนนี้แม่งรักกันอยู่นั่นแหละ พอตอนจบมันก็แบบ ยินดีด้วยอะไรเงี้ยแบบดีใจด้วยนะ ส่วนคู่อื่นๆนั้นเราก็ชอบนะอย่างโทกิอะไรวะโทรุกับยูกิคือสองคนนี้เขาจะมีความเรารู้สึกว่ามันเรียวนะเป็นเพื่อนกันแต่ก็จะชอบหรือไม่ชอบก็ไม่ค่อยจะกล้าบอกแต่ก็มีแบบเคอะเขินกันบ้างอะไรเงี้ยมันดูแบบน่ารักดีอ่ะเราโคตรชอบเลย คือยูกิก็น่ารักด้วยแหละไม่ใช่อะไรแล้วก็โทรุก็แบบคือดี โทรุเวลาเขินก็น่ารักดี อะไรอย่างงี้นะคะก็คือคนหูม่วงกับหัวเหลืองนั่นแหละเผื่อใครนึกจำไม่ได้นะมันก็อาจจะจำชื่อยากนิดนึง โอเคเราพูดถึงความประทับใจของเรื่องนี้มาค่อนข้างเยอะพอสมควรก็คือสั้นๆก็คือตอนจบทำเอาเราน้ำตาไหลอะแบบที่เราน้ำตาไหลอะมัน ไม่ใช่เพราะว่าความรักของสองคนนี้อย่างเดียวนะมันเป็นแบบความที่เรารู้สึกยินดีแล้วเข้าใจในตัวมิยามุระที่แบบพอมีคุณโฮริเข้ามาในชีวิตมันดีขนาดนี้นี่เองอะไรอย่างเงี้ย ผมไม่รู้จะขอบคุณคุณยังไงอ่ะคลั่งรักไปหนึ่งคลั่งรักมาก มาถึงช่วงในการรีวิว Memorial Book เนาะก็จะเหมือนกับของญี่ปุ่นเด๊ะๆเลยเอาจริงๆ คุณภาพด้านนอกเนี่ยมันจะ ดีนะเป็นกระดาษมันๆอันนี้จะเป็นด้านหลัง ดีงามมาก วิสยามทำดีว่ะ240 บาทคุ้มมากนะไม่อยาก จะพูดถึงค่ายหนึ่งเลยแต่ก็อยากจะพูดถึงนะแบบคือ295 บาทเนี่ยก็น่าจะคุ้มกว่าเนาะอันนี้240ได้แบบ art book เป็นเล่มเลย ว้าว สุดยอด นี่ในหน้าแรกนะฮะเดี๋ยวเราจะเปิดดูให้ทีละหน้าเลยเพราะว่าเรารู้สึกว่ามีหลายคนเหมือนกันที่แบบไม่ได้ pre เพราะว่าคิดว่าจะมีลงตามร้าน Book Friend หรือตามร้านทั่วไปอะไรเงี้ยแต่จริงๆน่าจะไม่มีนะเราเดาว่าน่าจะไม่มีสำหรับเล่ม limited อันนี้ในหน้าแรกก็จะขอไม่อ่านแล้วกันอะ นี่จะเป็น artwork ในช่วงตั้งแต่ต้นปีนะ น้องชูแหมน้องชูกับซาวาดะนี่ก็ moment น่ารักดีนะไม่รู้ว่าตอนจบเขาได้คู่กันหรือเปล่า แต่ก็น่ารักดีสำหรับน้องซาวาดะซึนะโยชิไม่ใช่ คิดถึงรีวอนจัด นี่เซนโกคุกับคุณซากุระเนาะก็เป็นแบบเพื่อนที่ดีต่อกันโหยสองคนนี้รักกันอีกแล้ว artwork สวยมากลายเส้นแบบดีงามมาก อันนี้ก็เป็นคุณครูใช่ไหมคุณครูนะขี่คอกันหนึ่ง นี้อุ้ย ลุคนี้มิยามุระเท่มาก อันนี้ยานางิกับน้องชูนะ ในลุคของซามูไรบอย โอ้คุณยูกิกับโอ้น้องซาวาดะสวยมาก แรงมากน้องซาวาดะสวยมาก มิยามุระ อ่ะ เท่ปัดเอ้ย นี่มันน้องโชตะนี่นา เอ้ย น้องโซตะอะไรเนี่ยกูเรียกโชตะอีกแล้วก็ นะโชตะมันติดมาจากแบบโชตะคอนอะไรเงี้ยเฮ้ยน้องโชตะตอนโตคือแบบโคตรเหมือนมิยามุระแล้วก็หล่อมากนะ อันนี้เหมือนจะเป็นคู่ของน้องในอนาคตนะ ก็ไม่รู้ว่าชื่ออะไรเหมือนกัน ไม่เคยแบบไปดู spoil อะไรมาเลยนะ อันนี้คุณพ่อหรือเปล่า คุณพ่อ เอ้ย คุณพ่อหรือน้องวะ น้องปะ หรือคุณพ่อวะ กับคุณโฮริ อู้ไม่แน่ใจว่ะทุกคน แล้วก็นี่แก๊งประธานนักเรียนกับยานางินะฮะ เปิดดูเรื่อยๆสิ อู้บ้านนี้สวยมาก ตอนจบการศึกษา อันนี้ในตอนที่แบบช่วงแรกๆเนาะที่ยังไม่รู้จักกันเท่าไหร่ ก็จะเหมือนหน้าหนีกันนิดหนึ่ง ขออภัยในเสียงรบกวนด้วยนะคะทุกคน อันนี้จะเป็นเหมือนแบบโปสการ์ดคำขอบคุณต่างๆ หรือเปล่า แบบในช่วงเวลานี้ถึงฤดูนี้ สวยงามมากนะทุกคน อันนี้เป็นในช่วงของ อ๋อเขาจัดคาเฟ่นะฮะ คาเฟ่เรื่องโฮริมิยะเนาะ ที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมีจัดคาเฟ่เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วสำหรับพวกอนิเมะอะไรเงี้ยเขาจะมีลงคาเฟ่ต่างๆ เป็นสินค้ากู๊ด น้ำดื่มอะไรเงี้ยนะฮะ น่ารักดีโอ้ยลายเส้นน่ารักมาก แก๊งประธานอ่ะ นี้ก็สองคนนี้ก็คู่กันสองคนนี้ก็คู่กัน ในตอนจบมันก็จะแบบว่าจบปลายเปิดนะ แต่ก็รู้แหละว่าใครคู่ใครถูกไหม นี่ โอ้ยเศร้ามากคู่นี้คือแบบ ในใครได้ดูตอนที่10แล้วแบบรู้สึกสงสารซากุระไหม ถึงนี่จะชอบยูกิแต่ก็แบบสงสารซากุระมาก เพราะนี่ก็ชอบซากุระ สรุปชอบทุกตัวละคร ก็คือแบบสงสารหนึ่งอ่ะ แล้วก็เรมิกับซาวาดะ โอ้คู่นี้อีกแหละ <laughs> เซนโกคุ อันนี้เป็นเพื่อน คนนี้ชื่อชินโด ส่วนคนนี้ชื่ออะไรไม่รู้นะ แต่ว่าเป็นเพื่อนที่แบบเคย เขาเรียกว่าแบบว่าไม่ชอบหน้ามิยามุระอยู่ในตอนมัธยมต้นนะ แต่ตอนนี้ก็กลับมาสนิทกันแล้ว ก็ขอโทษขอโพยอะไรกันไป น้องยูกิ ชูกับยานางินะฮะ แล้วก็โทรุยูกิเนาะคู่นี้ อันนี้เป็น Daddy Rock ก็จะเป็นอะไรอ่ะ โอ้ เต็มอิ่ม ทุกคนเต็มอิ่มมาก อันนี้ในช่วง New Year นะคะ ก็ อ๋อ เหมือนเป็นแบบตามเทศกาลต่างๆปะ อันนี้เป็นในช่วง Happy New Year Happy Birthday อ๋อ ก็จะวาดแบบว่ามาสุขสันต์วันเกิดตัวละครว่าไปนะคะ ในเดือนที่1เนาะ ก็น้องซากุระเกิดในวันที่ 20 มกราคมเอาไว้ว่าเราไม่บอกวันที่แล้วกัน ก็ดูดูไปนะ เดือนกุมภานะคะ ก็เป็นน้องชูเกิดเนาะ เดือน3มีนาคม คุณโฮริ อุ๊ย โฮริรูปนี้สวยมากทุกคน มิยามุระเกิดเดือน4ว้าว มีมิยามุระใส่หูแมวด้วยอะไรกันครับเนี่ย น่ารักมากผ้าเช็ดหน้า เนี่ยช่วยเก็บผ้าเช็ดหน้า เดือน4ก็ชินโดก็เกิดโอ้ยชินโดหล่อนะอุ้ยรูปนี้หล่อมาก แล้วก็นี้เพื่อนเพื่อนคือแบบ คือเหมือนโทรุย้อมสีผมอะกูพูดแค่นี้เลยโอ้ยขอโทษ คือเหมือนโทรุย้อมสีผมอะโทรุย้อมแมว เป็นสีฟ้า Happy Birthday มิยามุระอีกรอบหรือเปล่า ไม่ได้ดูวันที่เลย เดือน5คุณเซนโกคุเกิดนั้น ตัวละครนี้เราก็ชอบนะหล่อดี หยอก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  <laughs> นะเรเมียนี่กอดกันอีกหนึ่ง เดือน6อันนี้ก็เดือน7ยูกิโอยูกิสีเหลืองน่ารักมาก ว้าย หล่อเท่ มิยามุระในหลากหลายสไตล์ เดือน10โทรุ เนี่ย ตัวนี้เราก็ชอบเพราะว่าหล่อ เดือน12ไม่มีเดือน11หรอ หรือว่าหน้าเมื่อกี้วะ อ้าวไม่มีนี่วะ อันนี้เทศกาลฮาโลวีน เดือน12เป็นยานางินะฮะ ผู้ชายหน้าสวยเราชอบมาก สวยมาก ดีงาม แล้วก็เดือน12เหมือนกันก็น้องซาวดะโอ้น้องซาวดะแบบน่ารักมาก ไม่มีวันเกิดของน้องชูเหรอ น้องของชูอะโมโตะปะใช่ไหมโมโตะ คือแบบเราจะบอกว่าน้องโมโตะน่ารักมาก คือแบบเราชอบน้องของชูมากนะ น้องของชูโคตรน่ารัก อันนี้ก็ โอ้ย คุณโฮริแบบว่าเวอร์ชันหล่อเท่ เนี่ยน้องของชูน่ารักดี แล้วก็ Christmas Eve เนี่ยสวย ปีนี้ต้องขอขอบคุณอีกเช่นกันนะครับ ว้าว จบกันไปสำหรับเล่มนี้นะคะ ทุกคนก็รีวิวแบบว่าทุกหน้าเลย <laughs> ก็เราให้สำหรับคนที่แบบว่าไม่ได้พีไง เราก็จะรีวิวให้ เพราะว่ามันก็หาซื้อไม่ได้แล้วนะ อาจจะหาซื้อปล่อยอะไรเงี้ยได้ แต่ว่าเราคิดว่าไม่แนะนำนะให้ไปซื้อแบบว่าของโก่งราคานะ เราเชื่อแหละว่าในช่วงแรกมันจะโก่งราคากัน เพราะว่าหลายๆคนก็ไม่คิดว่ามันจะหมดอะไรเงี้ยเนาะ ก็ลากันไปด้วยโปสการ์ดอันนี้นะคะทุกคน ฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะทุกคนก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อะนะ ขอบคุณสำหรับจะ300 sub แล้ว ใช่สำหรับ 290 sub แล้วก็ทุกๆคนที่เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจ แบบชื่นชมคลิปเราหรือว่ามาพูดคุยกันเกี่ยวกับมังงะเรื่องนั้นๆ ขอบคุณจริงๆนะคะ อ๋อลืมโปรโมทเราอยากจะโปรโมทว่าเรามี IG แล้วนะทุกคน ใครอยากไปดูแบบว่า feel mangagram มังงะที่เราอยากจะแนะนำที่บางเรื่องอาจจะไม่ได้มารีวิวในช่องนี้ก็เดี๋ยวจะไปรีวิวใน Instagram นะคะ ตอนนี้เราได้โพสต์มา1โพสต์แล้วก็คือแนะนำเรื่องการกลับมาของอลิส จริงๆเราเคยทำเป็นคลิปแล้วนะ แต่ว่าเรารู้สึกว่าคลิปนั้นมันไม่ดีอ่ะ ก็เลยมาโพสต์ใหม่อีกทีเป็นโพสต์แล้วกันเนาะ เป็นแบบโพสต์ข้อความเขียนอะไรเงี้ย แนะนำรีวิวเรื่องนั้น อาจจะไม่ได้มาอัปเดตบ่อยๆ เพราะว่าเราก็มีช่อง YouTube ของเราแล้วด้วยเนาะ ก็ทำทั้งสองช่องทางเลยแหละ เอาเป็นว่าฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ แล้วก็ถ้าใครอยากพูดคุยก็ทัก DM มาได้นะ direct มาหาเราได้เลย เราก็จะพยายามตอบบทสนทนากับทุกๆคน ให้มากที่สุดนะคะ ก็สำหรับวันนี้ไปจริงๆแล้วนะคะ บ๊ายบาย Goodbye ใครชอบเรื่องนี้ก็มาพูดคุยกันได้นะ คือเราก็ชอบเรื่องนี้เหมือนกัน